Dark House เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดกับเพื่อน 4 คน การปล้นของคุณจะถูกขัดขวางโดยสิ่งลี้ลับ ภารกิจของคุณในตอนนี้คือการเอาชีวิตรอด พวกเราจะเอาตัวรอดได้ไหม โปรดติดตามใน Dark House
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยเอออุ้ย
อุ้ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยแล้วมันกูอยู่คนเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูไม่คิดว่าจะหลับ ไอ้เหี้ยปิดประตูหาพ่อมึงอะ
มันไปหามึงแล้วอะ
กูไม่น่าซ่าเลยเพื่อน
เงี้ยว เงี้ยว
ว่าเราต้องเนี่ยเราต้องตอนนี้อยู่นี่ใช่ปะแล้วน่าจะต้องเดินตรงไปแล้วก็ไปห้องตรงข้ามเราอะ มีไดร์เป่าผมด้วยอุ้ยใช้ได้ด้วย อ่ะ อุ้ยอุ้ย เราต้องไปไหน
เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยว เหมือนเป็นเซ็นเซอร์เลยวะ
ใช่เหรอ อุ้ย อืมใช่จริงด้วย
เห็นไหม
มึงว่ากูจะโดนฆ่าอย่าง
อ้าวทำไงอ่ะ อ้าวแล้วกูช่วยไม่ได้อ่ะ
กูว่าเราต้องแยกกันแล้ววะ
นั่นน่ะดิ
โอ้ยนี่กูมีกุญแจ กูโยนให้มึงได้ปะ
เปิดเปิดเปิด กูว่ามันไม่เอ้ย
นี่กูโยนให้ได้
โยนได้
เปิดดิเปิดได้ปะ
กูว่าน่าจะเป็นกุญแจห้องนี้มากกว่า
อ่าไหนลอง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยใครปิดไฟไอ้สัตว์
กูอยู่คนเดียว สัตว์
กูว่าน่าจะกุญ
แล้วทำไง มึงไปได้ปะ
กูไปได้
แจห้องนี้จริง
กูไปได้
ได้ดิไปเลย
อ่ะงั้นกูไปคนเดียวก็ได้
ไอ้เรามา
เอาไม่ได้อ่ะมันบอกว่าล็อกฟอร์มมอเตอร์ไซค์มันล็อกจากข้างนอก มึงพวกมึงต้องช่วยกูแล้วแหละ
กูไม่กล้าไป
มึงต้องช่วยกูแล้วแหละ
กูไม่กล้าไป ไอ้แฮมไอ้เหี้ยหนึ่งสองสามไปไปพร้อมกัน
ไอ้สัตว์ฟ้าผ่าอุ้ย
อ๋อลอง โอ้ย อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยแล้วมันกูอยู่คนเดียว อ้าว
ไอ้เหี้ยแฮม
แล้วเพื่อนมึงไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ย
มันทิ้งกูไอ้เหี้ย
ไว้มึงมาเปิดกูก่อน เปิดไม่ได้
คือห้องไอ้กายมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วมันก็มีประตูตรงนี้แสดงว่าถ้าเกิดเราเข้าห้องไปใช่ปะมันก็ไอ้เหี้ยแล้วใครปิดไฟวะ
ไม่มันฟ้ามันผ่านแล้วมันไอ้นี่
ฟ้ามันผ่า
ไอ้แฮมตามกูมาควยทิ้งกูคนแรก
โอเค
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจ
เลยนะไอ้สัตว์ ไง
ไอ้เหี้ยกูรอดแล้ว
ก้ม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 
ก้มก้ม
ตรงนี้มีอันนึง
โอเคโอเคขโมยก่อนไหมเช็คของก่อนไหมเช็คของก่อนอุ้ยนั่นแหละอะไรดีเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเป็นโคตรโจรนะไอ้
อุ้ยเจอเพชรกูได้เพชรกูได้เพชร
กูไม่โจรแต่
อุ้ยเพชรเพชรเพชร เพชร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  เราจะกลับไปเก็บของก่อนไหมเพราะกูว่ามันใกล้นะอุ้ยนั่นไงล่ะ อะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ อ๋อต้องมีคนหนึ่งยกคนหนึ่งขานปะ
ไม่กูยกมาเลย
เออเอามึงลองปล่อยอุ้ยไอ้เหี้ยกูตาย
ตายได้ไง
ไอ้เหี้ยมันหนีบกู
กูช่วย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 ได้
ไม่คือเมื่อกี้ไอ้แฮมมันยกอยู่ใช่ไหมแล้วมันน่าจะปล่อยมันก็เลยหนีบหัวกูตาย มึงว่าถังเรามาทำอะไรได้วะ กูมีถังอยู่เนี่ยในมือ เอาวิทยุเก็บแล้วกันกูว่าไม่ได้ใช้ชัวร์ๆรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ โอเค อ้าว
โอ้โห
ไอ้อินมึงผลักกูเองนะ
เรายกยังไงอ่ะ
มึงผลักกูเอง
อ๋อยกอย่างงี้
เนี่ยมันมีปุ่มอ่ะมันมีปุ่มนั้นน่ะ
อ๋อเออว่ะไม่รู้แต่กูยกแหละ ไปกันเถอะ
ในผียังไม่เห็นสักตัว
หัวใจกูเหลือ 4แล้วนะ จริง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ไม่ ได้มีอะไรหรอก
มึงมาดูทาง
อุ๊ยใครเคาะอ่ะ ไอ้สัส
ไหวเนี่ยไม่ไหวก็จะฝืนวะ
โจรภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย สวย เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้หรอ
กูต้องการรหัสหรือเปล่า
อ๋อมันต้องการไอ้นี่อ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ มันต้องใช้อันนี้ด้วยปะ
อุ้ย
ใช่ขอรหัส ด่วนด่วน
ขวาขึ้นขวาซ้าย
ขวาขึ้นขวาซ้ายเรียบร้อย
กูจะบอกมึงว่าเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีกล้องวงจรปิดให้ดูถ้าเกิดกูเดาไม่ผิดนะไอ้เหี้ยรูปปั้นสีขาวเนี่ยน่าจะขยับได้
โอ้ย เกินปุ่มปุยอะ
กูยังไม่เจอผีสักตัวเลย
ได้เวลาออกสู่โลกภายนอกแล้วเว้ย ไปกู
<laughs>
ว่าไปเถอะ
เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องซ่อนเลย ไม่ต้องซ่อนไม่ต้องซ่อน
โอ้โหมันไม่มีอะไร
ไปไปเคาะขอท้ายแล้วเดี๋ยวละ
ไม่เมื่อกี้มันเป็นเจ้าของมันร้อง
อ๋อเหรอ
เออเจ้าของหาวง่วงนอน
โอ้โห ไอ้เหี้ยที่ก็จะห่าวดังขนาดนี้นะไอ้สัส
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันเปิดยินดีต้อนรับสัตว์เลยอะ
เดี๋ยวนะ ประเด็นคือทำไมมันเปิดเองวะไอ้สัส
อุ้ย
มันบอกต้องการกุญแจ
งั้นเราน่าจะต้องไปหา เอ้ยห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าห้องนี้ยังไม่ได้เข้าไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อเข้าไม่ได้เฮ้ยอะไรอะกูมองไม่เห็น
โอ้โห
อุ้ยอะไรอะทำไมหน้าจอกู
โอ้โห
ไม่รู้กูวิ่ง
เมื่อกี้กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นเมื่อกี้
ไอ้สัตว์แล้วเสือกปิดประตูอีก มันไม่มีอะไร
ไอ้ยิน มึงเห็นเหมือนกูใช่ปะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เดินเข้าไปอ่ะกูไม่เห็นมันคืออะไรวะ
กูเดินเข้าไปเหี้ย
กูเห็น มันคือแบบว่ารูปปั้นอะที่กูบอกมึงอะแล้วแบบไอ้เหี้ยมันแปลงร่างไอ้สัส
ไอ้กูเห็นกับไอ้อินอะไอ้สัส
กูเกือบตายเมื่อกี้
กูวิ่ง
เราเอาของไปเก็บก่อนนะตัวจะได้เบาๆจะได้วิ่งหนีได้
ไม่
อะดีปะ เป็นความคิดที่ดี
เฮ้ยไอ้ยินไอ้ยิน
ไอ้
เอ้าใครแม่งปิดวะ เหี้ย
ไอ้เชี่ยไม่ใช่กูแล้วกูบอกก่อน
กู อุ้ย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  อุ้ยเหี้ยอุ้ยกูแข่งไอ้สัสกูแข่ง ไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วกู
ไอ้เหี้ยกูแข่งมึงเข้ามาดูกูก่อนไอ้เหี้ยมันมาหากูแล้ว
ทำไง
ไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะเอากูไปอยู่ด้วย
แป๊บนึง
เออ กูโดนหลอก
เออช่วยเอง
ไอ้เหี้ย
กูเหลือ2ชีวิตแล้วอะ ทำไมต้องเป็นกู กูว่านะไอ้ไดบอผมเนี่ยมันทำให้กูแห้งได้เว้ยเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ตัวกูแข็งโป๊กเลย
ไอ้เหี้ยไงมึงจะให้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมาไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ย หนีหนี
ไอ้เหี้ยกูแข็งอีกแล้ว
โห
ไอ้เหี้ย
แข็งหมดทุกตัว
กูต้องทำไง
มึงขโมย
รอรับความตายไงไอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย กูตายอันนี้มึงตีกูตายเลยนะไม่ใช่อะไร กูเหลืออีกชีวิตเดียวแล้ววะเพื่อน เฮ้ยฝั่งขวาตอนแรกมันเปิดได้ป่ะตรงเนี้ย
ไม่
ฝั่งขวา
มันเข้าได้อยู่แล้ว
เนี่ย อ๋อเหรอ
ฝั่งขวาตอนแรกไม่ได้เปิดนะ
เออมันไม่ได้มันเปิดได้เหรอวะ
มัน ไม่มันเปิดอยู่แล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว กูไม่อยากแขกไอ้เหี้ยเป่ากูดิเป่ากู เออ
ชิบหายแล้วมันดักอยู่ตรงนี้เลยวะ
กูตายแล้วเพื่อน
กายไปช่วยมันอยู่
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ชีวิตสุดท้ายของกูละ
มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่นี่คือชีวิตสุดท้ายของกูจริงๆนะพวกมึงต้องนำกูละ โอ้แล้วมันโผล่มาแบบไม่มีเสียงอะไรเลยนะ
คือแบบแล้วแบบพอ
หรือจริงๆมันจะมีเสียงปะกูไม่ได้สังเกตเลย
เนี่ยตอนแรกมันอยู่ห้องนี้เว้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะมันบอกว่าเราสามารถผลักเพื่อนได้
อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ที่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กูโดนไปลงไป
วิ่งแล้ว มันอยู่ในห้องนั้นเลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปไหนอ่ะ มันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะวิ่งไม่สนเพื่อนเลยอ่ะ กูว่า
มันไม่อยู่เว้ยห้องนี้
ถ้าเรายิ่งเสียงดังอ่ะมันยิ่งมาเว้ย เราก็รีบๆทุบรีบไป แต่ห้องนี้เรายังเก็บของไม่หมดเลยนะแต่ว่าเราได้ไอ้นี่เต็มละ กูได้ยินเสียงข่าว มึงได้ยินเสียงปะ มึงได้ยินเสียงแบบพวกแบบเสียงเหมือนเด็กร้องเพลงอะไรอย่างงี้ไหม กูว่าถ้าเรายิ่ง
ลำโพงกูเสีย
อ้าว กูว่าถ้าเรายิ่งได้ยินอ่ะมันจะ
โอ้ย อยู่ไปแล้วเจอกัน
อยู่ห้องนี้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 
กูไม่รู้แต่กูรอดแหละ รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย เฮ้ยทางหนีไฟ มึงว่าเราลงหนีทางนี้ได้ปะ ว่าทางออกเราอะคือทางนี้เว้ยใช่ปะไม่ใช่อีกไอ้สัตว์
เออ
โอ้ย
มันบอกมันต้องการกุญแจเนี่ยแต่กุญแจมึงอยู่ไหน
ทาง ทางออกมันคือ
น่าจะทางนี้แหละมันเขียนว่าเอฟ
ทางที่เราเข้ามา กูก้มแล้วนะอย่าเพิ่งไป
ไอ้เหี้ยเออกูทิ้งฟิลไว้ในห้องเกิดเราอ่ะอันหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่เพราะกูเก็บมาได้อันหนึ่งใครก็ได้กลับไปเอากับกูไม่ใช่ดิไม่ใช่บอกว่าใครก็ได้ทุกคน
ปะ
ใส่มาไว้อันหนึ่งอะ
แล้วถ้ามันแต่แบบผมมันใช้ไม่ได้จริงๆคือเราดูโง่ว้าวไปละ
เอ้าไอ้
มีใครโดนปะ
เฮ้ยกูแข็ง
ลองใดดิลองใดดิกูเอง อ๋อได้ใช้ได้ทำไงอ่ะ อ๋อใช่ใช้เดาใช้ได้แต่มันมาแล้วมันไม่ทันแล้วไอ้เพื่อน
เหนือเหี้ยฟังข่าวเลยนะมึง
เราต้องถือไดแล้วเว้ยไปกดตัว E ค้างที่เพื่อนเว้ยมันถึงจะได้
เฮ้ยกู
กูเข้าใจแล้ว
นี่ฟิลกูเก็บมาแล้ว เอ้ามีคนมาใส่ฟิลไว้อันหนึ่งแล้ววะ
ใช่ใช่ไอแฮมใส่ไว้ ต้องมีสักที่เหรอวะ เมน เราเคยเจอห้องนี้ยัง อ๋อตอนนี้ต้องใช้ฟิวเหมือนกันวะ อ๋อกูว่านะเราต้องเอาฟิวใส่อันนี้เว้ย
เฮ้ย เราเอาฟิลมาอันนี้ก่อนปะ
เออกูก็คิดแบบนั้นแหละ อ่ะ
อันนี้ห้องอะไร
มันชื่อเมนเทนเน็ตเฮียอะไรก็ไม่รู้วะตรงไหนวะจำได้ปะ
โอเค น่าเออน่าจะห้องที่มันต้องใช้ power น่าจะตรงนี้นี่ไง
อ้าวไอไอแฮมด้านหลัง
อ้าว
มีแฉลง
งูตั้งนาน กูมีต้องใช้แฉลงปะ
งัด
สวย มันโทรไป
โอ้ย
อันนี้
เฮ้ยทำไมมีเวลาคืออะไร
เฮ้ย ถึงเวลาคืออะไรอะ ฟิล 20A คืออะไรอะ
มันขึ้นไปบนนี้ยังไง
ขึ้นหรือเปล่าขึ้ นอ๋อมันต้องมีคนกดค้างคนนึง
อ๋ออะ
อ่ะ
อ่ะ
มึงดูท่ากูมึงต้องขึ้นแล้วแหละ มึงจะให้กูเก่งอีกนานไหม
<laughs>
ไอ้สัตว์ขึ้นนั่นแหละ
ไอ้ไป
แล้วมึงมาเป็นตุ๊กแกอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
เอ้ยเหมือนมาต้องใช้อีกคนหนึ่งว่ะ
กูเข้าไปได้ปะกูอยากไปด้วยอีกครั้ง
อ้าว
ค้างเลย ว้าว
กูจะไม่เจอเดินนันใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูลงมาด้วยแล้ว
เฮ้ยตู้เซฟ
อ้าวตู้เซฟกัน ขอรหัส
ขึ้นขึ้นลงลงขวา
ขึ้นขึ้นลงลงขวาเรียบร้อย ฟิลไอ้จัดเพชร เก็บ
โอ้โห กูขโมยจนกูจะรวยแล้วเนี่ย
ไป มันคือ West Storage Room ไอแฮมมึงน่าจะออกมาได้แล้วจากห้องนั้นอะ
ไอแฮม ไอแฮมออกจากห้องนั้นไปเลย
เออมาอยู่นี่
เฮ้ย
<coughs>
ห้องน้ำเหรอเคยมีคนเข้าห้องน้ำยัง
อย่าง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นี่ไงห้องน้ำ
ห้องน้ำเปิดได้
ตอนแรกมันไม่เคยเปิดปะ
โอ้ย
อู้ใช้ได้ด้วย อุ้ยกูได้อะไรมาเนี่ย
อืม เฮ้ยกุญแจ
สวยห้องอะไรอ่ะกูว่ามันต้องใช้ห้องอะไร
น่าจะห้องนั้นไอห้อง ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไอ้กายน่าจะกูว่าน่าจะห้องนี้
เออห้องนี้แหละห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
นี่นี่นี่อาจจะ
ไม่
น่าจะต้องถือกุญแจถือกุญแจเลย
โอเค ประตู
ฟิว
นี่ไงฟิว
กูเจอฟิว
ไปไหนกันแล้ววะอ๋ออยู่นี่
กูกลับมาห้อง กูว่ากูจะไปห้อง control ที่ใส่ฟิวอะไปปะ
ไปดิ
อืม
ไออินอยู่ไหนมึงใส่ฟิวยัง
กูใส่ฟิวแล้ว
โอเคยังไงทางวาล์วมันก็เป็นทางผ่านอยู่ดี
กูมีกุญแจ
อุ้ยอุ้ยระวัง
กูน่าจะตายว่ะ
วิ่งแล้ว
ใช่ เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยกูตายไปเลย
มึงอยู่ไหนอ่ะ กูเห็นมึงแล้ว
ไม่มีไม่มี
โอเคไหนๆก็อยู่ใกล้นี่
โอ้
พูดมันมาแล้วเจอกัน
นะกูขอเก็บของก่อน ไอ้โคมไฟเอาออกเลย พร้อมดูอย่างห้องวาวเปิดแล้วอุ้ยเฮีย ชิบหายแล้วกูชีวิตเดียวไอ้เฮีย
โอ้โห
โอ้โหกูไม่รอดละ
ไอ้เหี้ยจังหวะชุลมุน
กูไม่รอดละ
อืม
โอ้โห ตายเลยกลายเป็นสเปซโหมดเลย
แล้วมึงอยู่ไหน
โอ้โดนเก็บหมดไอ้เหี้ย
ยกตีไอ้สัส
โอ้โหไม่มาจังหวัดชุลมุนอ่ะอย่างนี้เราตายหมดเลยปะเนี่ย
แหละ เออว่ะ you are dead เฮ้ยกูเห็นตูดไอ้แฮะ
กู ว่าใช่
อ้าว
ไอ้เหี้ยโอ้โหเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับ
<laughs>